สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TerNasiR และในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูชุดเกราะทั้งหมดในเกม Ghost of Yōtei กันนะฮะ โดยที่ผมจะพูดถึงทั้งวิธีการได้รับชุด ความสามารถของชุดเกราะในระดับสูงสุด และวิธีการอัปเกรดชุดด้วยนะครับผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับผม สำหรับชุดเกราะแรกนะครับก็จะเป็นชุดเกราะโอนเรียวที่เราได้มาตั้งแต่เริ่มเกมนั่นเอง และวิธีการอัปเกรดชุดก็คือเราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งมันก็คือข้อเสียของชุดนี้ เพราะว่ากว่าที่เราจะอัปเกรดชุดเกราะเป็นระดับสูงสุดได้ ก็ปาเข้าไปท้ายเกมแล้วนะฮะ และนี่ก็คือความสามารถของชุดเกราะในระดับสูงสุดนะครับผม โดยชุดเกราะนี้ก็จะเน้นให้เราฆ่าศัตรูโดยการใช้จิตวิญญาณ หรือว่าการขว้างอาวุธระยะประชิด ซึ่งมันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงโดนข่มขวัญนะครับผม และเมื่อศัตรูโดนข่มขวัญก็จะมีโอกาสที่หมาป่าจะออกมานะฮะ อีกทั้งศัตรูที่โดนข่มขวัญก็โดน damage เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ชุดต่อไปเป็นชุดยอดนักล่าค่าหัวนะฮะ โดยวิธีการได้รับเราจะต้องไปทำ quest ล่าค่าหัวใน map ทุ่งหญ้า Yotei นะฮะ ซึ่งจากที่ผมลองแล้วเราจะต้องทำ quest ล่าค่าหัวไปประมาณสี่ quest นะฮะ แล้วโคจิโร่จะมอบ quest โซมะผู้ถูกสาปให้กับเรา เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ quest โซมะผู้ถูกสาปได้ที่คลิปล่าค่าหัวที่ผมเคยทำไว้แล้วนะฮะ quest นั้นจะอยู่ที่ลำดับที่ห้าของคลิปนะครับผม และเราสามารถไปอัปเกรดชุดเกราะได้กับกิมจิที่เป็นช่างทำชุดเกราะให้กับเรานะครับ และนี่คือความสามารถของชุดเกราะยอดนักล่าค่าหัวในระดับสูงสุดนะครับ ถือว่าเป็นชุดเกราะระดับ top tier ของเกมนี้เลยนะฮะ ซึ่งความสามารถของชุดเกราะก็จะเน้นให้เรากด parry หรือปัดป้องสมบูรณ์นะครับผม และถ้าเรากดปัดป้องสมบูรณ์ได้สำเร็จนะฮะ เราสามารถตีฟรีได้สามครั้ง แต่จะลดความสามารถในการปัดป้องธรรมดานะฮะ อีกทั้งจิตวิญญาณที่เราได้รับมาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็นชุดเกราะที่เหมาะมากสำหรับการต่อสู้ ไม่ว่าจะต่อสู้แบบหมู่หรือว่าแบบเดี่ยวก็สู้ได้หมดนะครับผม ถ้าเรากดปัดป้องสมบูรณ์เก่งๆนะครับผม ต่อไปจะเป็นชุดนักรบรับจ้างนะฮะ ซึ่งเราจะได้รับระหว่าง quest หลักฝั่งอสูรนะครับผม ในช่วงหลังจากที่เราได้จับตัวโกโร่คนบ้าได้แล้วนะครับ จะเป็น quest ที่เราปลอมตัวแอบเข้าไปในปราสาทอิชิการิกับจูเบนะฮะ
おい、五郎はどこだ？
และเราสามารถอัปเกรดชุดได้ที่กินจิเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของความสามารถของชุดนี้นะฮะ จะเน้นไปทางด้านการดื่มสาเก การได้รับสาเกหลังจากลอบสังหาร และการใช้อาวุธขว้างนะครับผม ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะ ที่เราสามารถใช้ท่าที่ใช้จิตวิญญาณได้บ่อยๆนะครับผม ต่อไปจะเป็นชุดเกราะของผู้เป็นอมตะนะฮะ ซึ่งจะได้รับจากการทำ quest ซามูไรอมตะ โดยวิธีการเริ่ม quest นะครับผม ก่อนอื่นก็ให้เราตามหาตำแหน่งของนักเล่าเรื่องกันก่อน ซึ่งเขาก็จะตั้งแคมป์อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม พอพบกับเขาแล้วก็ให้เราเข้าไปนั่งฟังตำนานของซามูไรอมตะ
風に抗うとある武士がありました。
เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียด quest ซามูไรอมตะได้ที่ลิงก์ด้านล่างคำอธิบายนะครับผม และเราสามารถอัปเกรดชุดได้ที่กินจิเช่นเคยนะครับผม และในส่วนของความสามารถของชุดเกราะนี้นะฮะ จะเน้นไปทางการต่อสู้ และการจับคู่อาวุธที่ชนะทางนะฮะ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้ศัตรูผงะหรือเสียหลักได้ง่ายขึ้นนะฮะ อีกทั้งยังสามารถฮีลตัวเองได้ด้วยครับผม ต่อไปจะเป็นชุดเกราะของทาโร่นะฮะ โดยวิธีการได้รับเราจะต้องไปหาทาโร่ที่นี่ก่อนนะครับผม แล้วก็ช่วยทาโร่จากพวกทหารไซโตนะฮะ
旅の人。ああ、運がいいね。入り用なものがないか見てってよ。ほら、これあげるよ。
และการอัปเกรดชุดเกราะก็จะสามารถทำได้ที่กินจิเช่นเคยนะฮะ ในส่วนของความสามารถของชุดเกราะนี้ มันจะเน้นไปที่ความทนทานนะครับผม ทั้งเพิ่มพลังชีวิตและบัฟต้านไฟและความเย็นนะครับผม ต่อไปจะเป็นชุดเกราะแมลงปอนะฮะ โดยวิธีการได้รับชุดเกราะนี้ เราจะต้องทำ quest ชุดเกราะแมลงปอให้จบก่อนนะครับผม และจุดเริ่มต้นของ quest จะอยู่บริเวณแม่น้ำทางตอนใต้ของที่ราบโอฮาระนะฮะ ให้เราไปคุยกับคนที่ชื่อไดจิโร่ และดำเนินในเรื่อง quest ให้จบนะครับผม
もなした。タツがお前に賞金をかけた。
เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้รับชุดเกราะแมลงปอนะครับ ซึ่งเช่นเคยนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดชุดเกราะได้ที่กินจิครับผม ในส่วนของความสามารถของชุดเกราะนะฮะ ก็จะดีมากๆเลยสำหรับการใช้ธนู และยิ่งเราใส่ร่วมกับเครื่องรางที่เหมาะสมนะครับผม บอกเลยนะฮะว่าโหดจัดๆ สามารถเคลียร์ค่ายศัตรูได้ในเวลาไม่นานนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าต้องจัดบิวเครื่องรางอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปจัดบิวให้ดูนะครับผม ต่อไปจะเป็นชุดเกราะพลับพลึงแดงนะครับผม โดยวิธีการที่เราจะได้รับชุดเกราะเนี่ย เราจะต้องไปทำ quest ขุนพลพลับพลึงแดงก่อนนะครับผม ซึ่งในการเริ่ม quest เราจะต้องมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ฟังตำนานของขุนพลพลับพลึงแดงจากนักเล่าเรื่องนะฮะ
入ってはなりません。
どうして？
戻れるか分かりませんよ。
และเมื่อเราเดินเข้าไปเราจะต้องตามหากุญแจทั้งสี่ดอกนะฮะ ซึ่งก็จะกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ จะมีที่หน้าเจดีย์
古い鍵だ。
ข้างในสุสาน
鍵。
ในป่าไผ่
誰かが置いたのか。
แล้วก็ในถ้ำนะครับผม
わらべが描いたような絵だ。
และเมื่อเราหากุญแจครบทั้งสี่ดอกแล้ว เราก็จะสามารถเข้าไปสู้กับขุนพลพลับพลึงแดงได้นะฮะ และเมื่อสู้เสร็จเราก็จะได้รับชุดเกราะมานะครับผม
文がある。ゆいよ、さらば。
โดยเราจะสามารถอัปเกรดชุดเกราะพลับพลึงแดงได้ที่กินจิเหมือนเคยนะครับผม ในส่วนของความสามารถของชุดเกราะนี้นะฮะ ก็จะเด่นในเรื่องของการทำให้ศัตรูผงะหรือเสียหลักนั่นเอง และยังมีโอกาสให้ศัตรูโดยรอบผงะไปด้วยนะครับผม ต่อไปเป็นเสื้อคลุมแด่ซิตุลานู ที่เป็นชุดของชาวไอนุนะครับผม ซึ่งวิธีการได้รับเราจะต้องไปทำ quest ของชาวไอนุที่จุดนี้ก่อนนะครับผม
シトライヌ、よく来たな。
และสำหรับวิธีการอัปเกรดชุดนี้จะไม่ค่อยเหมือนใครนะครับผม เพราะว่าเราจะต้องไปหาไอเทมของชาวไอนุที่กระจายอยู่ทั่วทั้ง ezo นะครับ เพื่อมาอัปเกรดชุดนี้นะครับผม ในส่วนของความสามารถชุดนี้หลักๆแล้วจะใช้เพื่อตามหาไอเทมนะฮะ และมีโอกาสที่เราจะได้รับดอกไม้เมื่อเราขี่ม้าผ่านทุ่งหญ้าสีขาว หรือว่าในตอนที่เราลอบเร้นนะฮะ แต่เท่าที่ผมไปลองมาโอกาสมันค่อนข้างน้อยนะฮะ สู้เราไล่เก็บดอกไม้ตาม map อาจจะง่ายกว่านะครับผม ต่อไปจะเป็นชุดเกราะเก้าหางนะฮะ สำหรับวิธีการได้รับชุดนี้นะฮะ เราจะได้รับในระหว่างการดำเนินเรื่อง quest หลักในส่วนของจิ้งจอกนะครับผม ซึ่งเมื่อเราทำ quest มาถึงจุดที่เราเข้าไปเอารหัสลับของพวกเก้าหางนะฮะ
ここを出る手がかりになる。
ตรงที่บริเวณทางออกก็จะมีชุดนี้วางไว้อยู่นะครับผม อย่าลืมเก็บมาด้วยนะฮะ
忍びの鎧、いい出来じゃねえか。
และสำหรับวิธีการอัปเกรดก็ทำได้เหมือนกับชุดเกราะอื่นๆนะฮะ ก็คือไปอัพได้ที่กินจินะครับผม และในส่วนของความสามารถของชุดเกราะก็จะเน้นไปทางการลอบเร้นและการใช้อาวุธใช้ด่วนนะครับ เช่นพวกคู่ใน ตรงนี้ถ้าเรามี skill การลอบเร้นเยอะๆนะครับ รับรองได้ว่ากำจัดศัตรูเป็นหมู่คณะได้รวดเร็วแน่นอนครับผม เพราะว่าเมื่อเราทำการลอบสังหารนะครับ มันจะมีโอกาสได้รับกระสุนอาวุธใช้ด่วนกลับมานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นชุดกิโมโนสีชาตินะฮะ ซึ่งวิธีการได้รับชุดเราจะต้องไปตรงบริเวณต้นไม้แม่ลูกก่อนนะครับผม เพื่อทำการเปิด quest กิโมโนสีชาติ และเดินตามหิ่งห้อยสีแดงตามเนื้อเรื่องของ quest
さあさあ、紅色に染まりし着物の伝承です。
จนมาเจอกับบ้านเก่านะครับผม ซึ่งเป็นแหล่งที่ซ่อนกิโมโนสีชาติ และสุดท้ายเราก็จะได้รับกิโมโนสีชาติมาใช้นะครับผม สำหรับวิธีการในการอัปเกรดนะฮะ เราสามารถอัพที่กินจิได้นะฮะ ในส่วนของความสามารถนะครับ ชุดนี้จะเน้นไปทางการใช้คุไนในการลอบสังหารนะฮะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่ารวมๆแล้วเนี่ย ในการลอบสังหารครั้งหนึ่งเราสามารถสังหารได้ถึง ห้า คนเลยนะครับ รวมถึงยังมีความสามารถในการเพิ่มระยะการสังหารของคุซาริกามะด้วยนะฮะ
百姓どもの前に
ต่อไปจะเป็นชุดเกราะป้องกันของกินจินะฮะ วิธีการได้รับชุดเกราะนี้เราจะต้องไปช่วยกินจิทวงคืนชุดเกราะจากพวกไซโตนะครับผมตรงบริเวณสถานที่นี้นะฮะ ซึ่งจะอยู่ในแผนที่สุดท้ายของเกม และวิธีการมาแผนที่นี้เราจะต้องดำเนินเนื้อเรื่องหลักไปจนถึงช่วงท้ายเกมก่อนนะครับผม
銀次来てやったぞ。竜の手下どもに出くわさなきゃいいんだが、
และเหมือนเดิมนะฮะชุดเกราะนี้สามารถอัปเกรดได้ที่กินจิ
そう言えるのは情があるからだ。おごりだけの男じゃねえよ。
ในส่วนของความสามารถนะฮะ ชุดเกราะอันนี้จะเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธปืนนะฮะ และยังเพิ่มความเร็วในการ reload ปืนของเราด้วยนะครับ และเป็นชุดเกราะเดียวในเกมที่เราจะสามารถปัดป้องลูกกระสุนได้นะครับผมและชุดสุดท้ายก็คือผ้าเตี่ยวนะครับผม โดยเราจะได้รับจากการที่เราไปแช่บ่อน้ำร้อนครบทุกจุดในเกมนะฮะ ซึ่งผมเคยทำคลิปบอกตำแหน่งพิกัดของบ่อน้ำร้อนไว้แล้วนะครับผม สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ แล้วก็สำหรับชุดนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถอัปเกรดได้นะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ความสามารถเดียวก็คือเราจะสามารถเดินหรือวิ่งโดยไม่เกิดเสียง หรือว่าการ stealth แบบวิ่งนั่นเอง ก็ออกแนวปั่นๆอยู่นะครับ อ้อเกือบลืมไปนะฮะ จริงๆแล้วยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อแบบ Digital Deluxe Edition นะฮะ แต่ผมไม่มีนะครับผม เลยไม่สามารถเอามารีวิวให้ดูกันได้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าใครใจดีอยากให้ผมเอามารีวิว ก็สามารถ Super Thanks มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูกันนะฮะ ซึ่งสำหรับราคาในการอัปเกรดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทเลยนะฮะ เอาละฮะ เราไปดูความสามารถของชุดนี้กันหน่อย ความสามารถของชุดนี้ก็คือเวลาที่เราหยิบขวดสาเกเปล่านะฮะ มันจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสาเกแบบเต็มขวดนะครับผม เพื่อไปใช้เพิ่มจิตวิญญาณ และอีกความสามารถหนึ่งก็คือเวลาเราปาขวดเนี่ย มันจะสร้างกลุ่มควันพิษได้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยนะครับผม ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย